สวัสดีครับ พบกับน้าแป๊ะอีซูซุได้จากฟาร์ม mu-X นะครับ วันนี้น้าแป๊ะจะมารีวิวรถนะฮะ mu-X สองพันยี่สิบสาม ในรุ่น Phantom Collection นะฮะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า สีเทาแลมโบนะครับ ราคาค่าตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกพัน บาทนะครับ เสริมหล่อโดยอะไรบ้างนะน้าแป๊ะแนะนำก่อนนะครับ ทั้งหมด handmade นะน้าแป๊ะเป็นคนดูแลนะครับ ไปทีละชิ้นเลยนะครับ ยาง Bridgestone ใช้ยางเดิมนะขอบ ยี่สิบ นะฮะ ยางดีอยู่แล้วนะฮะเปลี่ยนล้อแม็กนะครับ เป็น Lenso Barox สีเทากันนะฮะ สีและลายยอดฮิตเลยนะครับ สเกิร์ตหน้านะฮะ มีไฟ daytime ด้านหน้าไม่ร้อนเลยนะครับ น้องโพสเลย แล้วก็มีเส้นสายสีแดงกระจังหน้านี่ข้อเข้าไปทีละชิ้นเลยนะฮะ ตัวหนังสือ Emperor จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ไปทีละชิ้นเลยฮะ มีเส้นสายสีแดง ของ Carto ดีอยู่อย่างนะ แนบเนียนสีไม่เพี้ยนนะฮะ ใช้น็อตตัวเดิมนะครับ คิ้วล้อนะฮะดำมันเงานะครับ สี่ชิ้นนะฮะกาบข้างครอบบันไดนะครับ มีไฟทับทิมด้านข้างนะครับ ถ้าสั่งชุดสเกิร์ตของ Carto กับน้าแป๊ะนะฮะน้าแป๊ะจะเพิ่มให้นะ แถมให้เพิ่มก็คือฝาน้ำมันดำด้าน ข้อมือจับเบ้ามือจับทั้งสี่ประตูเลยนะครับ อันนี้สเกิร์ตหลังนะฮะ เป็นท่อหลอกนะครับ แนบเนียนสีไม่เพี้ยนเลยนะ ใช้น็อตตัวเดิมนะครับ อ่า อันนี้เป็นคาดเอวรุ่นใหม่นะฮะ มีไฟเส้นยาวเลยนะครับ ไฟหล่อเท่ขึ้นมาเลยนะฮะ เดี๋ยวน้าแป๊ะจะเหยียบเบรกนะฮะ ไฟจะโชว์ขึ้นมาอีกนะครับ เห็นไหมฮะ ต่อไปเป็นสปอยเลอร์นะฮะ ดำเงานะครับ ดำมันเงาครอบเข้าไปเลยนะฮะ หล่อเท่ดูรถมีมิติมากขึ้นเลยนะครับ ดูด้านข้างได้นะครับ แล้วอยู่ในชุดนะฮะ การลอยท้ายนะครับ การรถเป็นรอยได้นะครับนะ by isuzu metro นะครับ ถ้าสั่งซื้อรถกับน้าแป๊ะนะฮะ แถมนะฮะพรม หก ดี นะ ปูทั้งคัน อันนี้ดำได้ครีมนะครับ มีดำได้ดำ ดำล้วนนะฮะ แล้วก็ดำได้แดงนะครับ แล้วก็กล้องบันทึกหน้า กล้องบันทึกหน้าพร้อม memory card นะครับ อันนี้สั่งเพิ่มนะฮะ กล้องสามร้อยหกสิบนะฮะ เปลี่ยนจอใหม่นะฮะ แรมสี่นะครับ ความไวมาไวขึ้นนะครับ จอเพดานนะ สิบสามจุดสาม นิ้วนะฮะ ลิงก์กันหมดนะฮะ จอด้านหน้าเป็นฟังก์ชันนี้ จอเพดานก็เป็นฟังก์ชันนี้นะครับ เห็นไหมครับ พับเก็บได้นะครับ แล้วก็เบาะรุ่น Phantom Collection นี่ดำนะฮะ ดำล้วนนะฮะ โคแม็กไม่ร้อนนะครับ อันนี้อยู่ในชุด scuff plate นะฮะอยู่ในชุดของ Carto นะฮะ scuff plate ประตูแถมนะครับ ทำจากอะคริลิกนะฮะ กันรอย แถมด้านนอกนะครับ กันสาดนะครับ สี่ชิ้นนะครับ แล้วก็ล็อกยางอะไหล่นะครับ แถมทุกคันจากฟาร์ม mu-X นะฮะ Ultimate นะ Nano Ceramic นะฮะ ป้องกันแสง ยู วี ได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ข้างในมองออกมานะฮะ สว่างข้างนอกมองเข้ามาจะมืดนะครับ ป้องกันเหมาะกับบ้านเรานะฮะ แดดร้อนนะครับ กล้องสามร้อยหกสิบ ติดตั้งสี่ สี่จุดนะฮะ นี่กระจกมองข้างนะฮะ นี่ใส่กล้องสามร้อยหกสิบ นี่นี่เป็นกล้องนะครับ ด้านหลังนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นของชุดของแรมสี่ของกล้องสามร้อยหกสิบนะครับ จะประมวลผลได้เร็วนะครับ ตรงกระจกมองข้างด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ นี่ครับ เป็นไงบ้างครับ mu-X Phantom คันนี้หล่อขึ้นมาเลยไหมครับ ถ้าสนใจนะฮะ ได้ในราคาพิเศษนะฮะ สั่งกับน้าแป๊ะเลยนะครับ ไม่ว่าทั้งรถ mu-X สองพันยี่สิบสาม ล้อแม็กกับยางนะฮะ ถ้าจะสั่งเพิ่มหรือช่วงล่างนะฮะ แน่นๆนะฮะ ของน้าแป๊ะจัดจัดตกแต่งที่เคมเรซิ่งนะฮะน้ากมลการยางเท่านั้นนะครับ ชุดสเกิร์ตของ Carto ทุกชุดนะฮะยี่สิบเอ็ดชิ้น หรือทุกชุดนะฮะ ได้ในราคาพิเศษนะฮะ แล้วก็ติดตั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ เพิ่ม พร้อมจอเพดาน สิบสามจุดสาม นิ้วนะฮะ ก็ได้ในราคาพิเศษนะฮะ แล้วเคลือบเซรามิกทั้งคันนะ เงาวิบวับเลยนะฮะ แปด เอช นะฮะ by Ultimate นะครับ สั่งกับน้าแป๊ะได้ทุกทุกทุกอย่างเลยนะฮะ ได้ในราคาพิเศษ แล้วน้าแป๊ะเป็นคนดูแลเองนะฮะ handmade นะครับ ยังไงฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ สนใจนะฮะ ทักหาโทรหาน้าแป๊ะได้นะฮะ น้าแป๊ะฝากเบอร์ไว้หน่อยนะฮะ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า หนึ่ง ห้า เก้า สอง หก สาม นะครับ Line ไอ ดี พี เอ อี หก ห้า แปด หก ทักหาโทรหาน้าแป๊ะได้ตลอดนะฮะ นึกถึง isuzu mu-X นะฮะ นึกถึงฟาร์ม mu-X นะฮะ นึกถึงน้าแป๊ะอีซูซุนะครับ ขอบคุณครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ